ก็ถึงเวลาที่เราจะได้เจาะเลือดเพื่อนจริงๆแล้วนะคะ
หมอใจเย็นนะหมออะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ michelle ก็จะได้เป็นคนเจาะเป็นเข็มแรกเลยนะคะ ดูจากอาการเพื่อนแล้วเป็นไงล่ะกลัวใช่ไหมล่ะ โอเค ทีนี้ก็จะจริงจังแล้วนะคะ อ่ะเอาจริงแหละ สรุปว่าไม่ขึ้นนะคะ เลือดไม่ขึ้นในเข็มแรกนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่เข็มที่2โดยการเปลี่ยนแขนนั่นเองและรอบนี้ค่ะ แล้วก็มีเครื่องช่วยดูเส้นเลือดด้วยนะคะ แต่สุดท้ายก็ยังไม่ขึ้นค่ะ แล้วก็เลยตัดสินใจว่าเราจะสลับคนกันก่อนให้เพื่อนพักก่อนนะคะ เนื่องจากพรุนมา2แขนแหละ ทีนี้ก็ตาเอเทนแล้วนะคะ เพื่อนก็เล็งเลยนี่ เข้าแล้วนะคะ สรุปเพื่อนเข็มเดียวก็ดูดขึ้นแล้วนะคะ เก่งมากๆเลย สุดท้ายแล้วก็ต้องมาพัดกันอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ michelle ได้ฝึกเจาะเป็นเข็มที่3นะคะแล้วลุ้นกันว่าจะขึ้นหรือไม่ ก่อนเจาะจริงรอบนี้ michelle ก็ได้ทำการเล็งไปหลายรอบเลยนะคะ โอเค เอาจริงแล้ว เย้ได้เลือดแล้วนะคะ ก็หลังจากที่เราได้เลือดแล้วนะคะ เราก็จะเอาเลือดของเราเนี่ยไปทำ